เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำนักเรียนใหม่ มีย้ายเข้ามาใหม่ เดี๋ยวให้เพื่อนเขามาแนะนำตัวนะคะอ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์ทัศนมนเทียน ชื่อเล่นชื่ออาชิ ย้ายมาจากอุดรครับ
อ่ะเดี๋ยวไปหาที่นั่งนะคะดูว่าตรงไหนมีที่นั่งก็ไปนั่ง
เฮ้ยนาย ที่ข้างๆเราว่างอ่ะมานั่งได้นะ
พวกนายพวกนายพวกนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเติร์ดนะ
เราชื่ออ้วนนะ
เราชื่อเตี๋ยวนะ บ้านเราอ่ะอยู่ข้างๆโรงเรียนเลย
อ๋อสวนทุเรียนที่อยู่ข้างโรงเรียนเราใช่ไหม
ใช่ ของพ่อเราเอง
อ๋อ แล้วนายชอบทำอะไรอ่ะ
เราชอบตกปลาน่ะ
เฮ้ย จริงดิ เราก็ชอบตกปลาเหมือนกัน
เฮ้ย งั้นวันเสาร์นี้เราไปตกปลากันปะ เราเพิ่งซื้อเบ็ดมาใหม่อ่ะ รับรองปลากินเบ็ดเราชัวร์ โอ๊ย ขี้โม้จังเลย
เฮ้อเมื่อไหร่จะมาเนี่ย จะได้ไปตกปลาไหมเนี่ย ปลาเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
ไปไว้เพื่อน ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โอ้
โอ้
ย
ย ได้ปลามาเยอะเลย เราจะเอาไปทำอะไรกินกันดี
อืมเราอยากกินอะไรแซ่บๆเผ็ดๆอ่ะ
อ๋อ เราตำส้มตำกินไหมเราตำส้มตำเป็นนะ
อืม ก็ดีนะ เราเอาปลามาย่างกินด้วย
เราว่าก็ดีนะ
อ๋อ นึกออกแล้วว่าเราจะทำเมนูอะไรกันดีตำปลาย่างไหม
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ แม่เราไม่ได้ทำให้กินนานแล้วอ่ะ
อะไรคือตำปลาย่างอ่ะ เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มันจะอร่อยไหมเนี่ย
เออน่ะ ได้ลองแล้วติดใจ เดี๋ยวจะได้ลืมส้มตำปูปลาร้าไปเลยตำปลาย่างอ่ะ ของเด็ดระยองฮิ
งั้นเราไปหาวัตถุดิบกัน
งั้นเราไปกันเลย
ลุ
ลุย
ย
พวกนายพวกนายสอนเราตำหน่อยได้ไหม ถ้ามันอร่อยเราจะไปทำให้พ่อแม่เรากินอ่ะ
ได้เลย เราจะสอนนายตำเอง รับรองอร่อยถูกปากแน่นอน
ว้าว มันทำง่ายแค่นี้เองเหรอ ฉันขอชิมก่อนได้ไหม ตำปลาย่างแห่งเมืองระยองฮิเนี่ย ว้าว อร่อยมากเลย
ถ้าจะให้อร่อยจริงๆ ต้องกินกับข้าวมันนะ
ข้าวมันคืออะไรอีกเนี่ย
เอาไว้วันหลังเดี๋ยวมาทำให้กินนะ